เหรียญ5ปีพ.ศ. 2522 เป็นเหรียญ5บาทที่กำลังนิยมในท้องตลาดณตอนนี้ ราคาแพงมากมากครับ
หากท่านมีอย่าเพิ่งปล่อย เก็บก่อน เก็บก่อน เขากำลังหากันอยู่ ได้ยินไหม เข้าใจไหม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ โอ้ย เหนื่อย ขอลองกด